อ่านว่าจังไดนุช โอ้ยป้าก็อ่านบ่ถูกเด้อบัดนี้ ขนาดภาษาไทยยังบ่ผ่านเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ น่ากินจังลูกชิ้นว่าซั่น น่าอร่อยไหมคะ มามามา ไม้ละ5 บาท แจกฟรี แจกฟรีมาเลยน้องนุช ชื่อนุชหรือเปล่าเนาะป้าก็อ่านไม่ค่อยถูก ขนาดภาษาไทยยังอ่านบ่ถูกเนาะ อันนี้ลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง ไม้ละ5 บาท เอาตามสบายๆเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่ถุงมือ ขายแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง <laughs> แบบสบายสบายสไตล์ป้าควรนะเนี่ย ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดบ่ได้ น่ากินค่ะบ่ซั่นมามามา เพื่อนๆท่านใดบ่ได้ ไลฟ์สดกะป้าก็สิไปเลี้ยงงัวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์ก็ถือว่าทำงานไปก็ทักทายกันไปเนาะ ต่อไปนี้ก็สิไปรับค่าโตนำน้องพานพร สิไปเป็นนางเอกให้น้องพานพรนะ สิบ่ต้องขายลูกชิ้นต่อไปนี้สิเซา ไปเป็นนางเอก ละคร <laughs> สิไปเป็นนางเอกละครสิซื้อขายหัวเราะน้องพรอยู่ เออหัวเราะเป็นตาแสบ <laughs> เดี๋ยวนี้เพิ่น เสียงผู้หญิงเพิ่นก็คือผู้หญิงแฮงกว่าเก่าอยู่เด้นี่ <laughs> ต่อไปนี้จะเอาค่าตัวนางเอกละครแล้วไม่เป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นแล้ว ต่อไปนี้ ขอบคุณเด้อขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เขามาพูดคุยทักทายเช้ามื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวกับป้าจักหน่อยป้าสิพาลงไลฟ์ป้าขึ้นด้นเติบแล้วเด้นี่ เสียบไอ้ตั้งโทรศัพท์ไว้ตั้งแต่บ่ทันแจ้งพู้น ตั้งแต่บ่ทันแจ้งตั้งถิ่มไว้ บ่มีหมู่มาดอกแต่ว่ามีคนเบิ่งอยู่หั้นบ่มีหมู่มา ประมาณ10 กว่านาทีผ่านไปบ่ จังมีหมู่มา <laughs> เอ๋ เอ้ย ชาบู ไปเห่าเพิ่นเฮ็ดหยัง เห็นคนขี่รถถือของพะรุงพะรังแล่นเห่าเขาบัด ชาบูชาบู ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ อันนี้คือลูกชิ้นปลาระเบิด อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปลาธรรมดา ปลาไม่ระเบิดตัวนี้ ปลานิ่ม 4 ชิ้น5 บาท อ่อนหนืดๆตัวนี้ อันนี้มันอ่อนมันนิ่ม อันนี้ปลาไม้ระเบิด ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์เด้อแต่เด้อที่เขามาทักเช้ามื้อนี้ ป้ากะสิเปื้อๆเด้อๆดาๆไปยังสิล่ะ ตอนนี้บ่ทันมีคนปานใดลูกค้าท่านเขามาจักหน่อยก่อน จักหน่อยนี่ลูกค้าก็มีมาแน่ แต่สิหลายแห่งคือตอนแรกเขาแก่เขาเก็บเขาเขาหลกเขาล้าน เก็บเขาเขาล้านเขาไอ้หยังเขาเอิ้นเอาเขาคือเราแหม ตากเขาแล้วก็ตุ่มกันกูเขาจังซี่นะ แล้วก็กินกัน เมื่อคืนนี้เด็กอยู่ในเฮือนนี่เพิ่น เอาเขาขึ้น เสียงร้องเพลงกันประมาณ สิเกือบ5 ทุ่มพุ่นมั้ง เพราะว่าป้านอน3 ทุ่ม ลุกขึ้นมาเหี่ยวก็ยังได้ยินเสียงอ่อยๆอยู่ อันนี้ก็จะเป็นฮอทดอก5 บาท เนี่ย อันนี้เป็นฮอทดอก5 บาท ชิ้นละ5 บาทไม่ต้องเสียบไม้ก็ได้ หยิบขายเลยนี่ อันนี้ฮอต5 เนี่ย ไม้ละ5 บาท ทอดกรอบอร่อย <laughs> โฆษณาเสื่อนเสือ <laughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะป้าก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน รบกวนเวลาเพื่อนๆมานานแล้วเนาะ ขอบคุณ น้องพรพรแล้วก็พานพรล้านวิว แล้วก็น้องหนุ่มชาวสวนน้องเกษดาพงษ์แล้วก็น้องเอฟขำๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าในวันนี้นะคะ ไลฟ์นี้ป้าก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน